พัฟฟี่ หมาน้อยนุ่มนิ่มผู้บินไปดวงจันทร์ พัฟฟี่ หมาน้อยขนนุ่มนิ่ม อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งดอกไม้สีเงิน เขามีเตียงไม้เล็กๆ ริมหน้าต่าง ที่ทุกคืนจะนอนมองดวงจันทร์กลมโตลอยบนฟ้า พัฟฟี่มีความฝันเพียงอย่างเดียว ฉันอยากรู้ว่าดวงจันทร์มีกลิ่นแบบไหน รสชาติมันจะเป็นแบบไหนนะ เพื่อนๆมักหัวเราะ แต่พัฟฟี่ไม่เคยหยุดคิด คืนหนึ่ง เขาค่อยๆลุกขึ้น นำกระดาษสีฟ้าเขียนจดหมาย ดวงจันทร์ที่รัก ฉันอยากพบเธอสักครั้ง อยากให้เธอรู้ว่ามีหมาตัวหนึ่งบนโลกนี้ คิดถึงเธอทุกคืน พัฟฟี่พับจดหมาย แล้วมัดกับลูกโป่งสีเหลือง ปลิวขึ้นไปจนลับตา เช้าวันต่อมา นกฮูกตาโตบินมาหา พัฟฟี่ ฉันเห็นจดหมายลอยไปถึงดวงดาวแล้ว นกฮูกบอกเล่าเรื่องเล่าว่า ทุกร้อยปีจะมีสะพานแสงจันทร์ปรากฏหนึ่งคืน ทำให้ผู้กล้าเดินทางไปถึงดวงจันทร์ได้ คืนนี้เท่านั้น หัวใจพัฟฟี่เต้นแรง ฉันต้องไปให้ได้ คืนนั้น เส้นทางแสงสีเงินทอดยาวจากเนินเขาขึ้นไปจนถึงท้องฟ้า พัฟฟี่แบกกระเป๋าและขนมปังกรอบใส่กระเป๋า เขาหันไปมองเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะกลับมา หมู่บ้านเงียบสนิท เหลือเพียงแต่สายลม พัฟฟี่ก้าวเท้าไปบนสะพานแสง บนดวงจันทร์ไม่ว่างเปล่า ที่นั่นคือเมืองเรืองแสง เต็มไปด้วยบ้านรูปดวงดาว แม่น้ำสีเงินและสิ่งมีชีวิตแปลกตา กระต่ายจันทรายืนเฝ้าประตูใหญ่ เจ้ามาทำไม ที่นี่ไม่มีหมาตัวไหนเคยมา พัฟฟี่ก้มหน้ากลัวถูกไล่ ฉันแค่อยากรู้ว่าดวงจันทร์เป็นอย่างไร กระต่ายเงียบไป และผายมือ เข้ามาสิ ความฝันของเจ้างดงามเกินกว่าจะห้าม พัฟฟี่ได้เดินเล่นในเมืองเรืองแสง ลิ้มรสน้ำผึ้งจันทร์ หอมเหมือนดอกไม้ เขาปีนหอคอยสูงจนเห็นโลกเล็กๆ อยู่ไกลลิบ นั่นคือบ้านของฉัน ในหัวใจเขาอุ่นขึ้นทันที แม้จะฝันไกล แต่ที่ที่เขารักที่สุดก็คือบ้าน ก่อนจากไป กระต่ายจันทร์ยื่นดาวน้อยเรืองแสง นี่คือของขวัญ จะส่องแสงเมื่อเจ้ากล้าหาญ สะพานแสงจันทร์สั่นไหว พัฟฟี่โบกมือลาเมืองจันทร์ เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน เพื่อนๆรออยู่ พัฟฟี่เป็นยังไงบ้าง พัฟฟี่ยิ้มกว้างน้ำตาคลอ ดวงจันทร์ไม่ได้ห่างไกลเราเลย ถ้าเรากล้าที่จะก้าวออกไป คืนนั้น พัฟฟี่นอนบนเตียงไม้ ดาวน้อยเรืองแสง ส่องแสงอ่อนๆข้างหมอน เขาปิดตาลง ขอบคุณดวงจันทร์ ขอบคุณความฝัน และในหัวใจของหมาน้อยนุ่มนิ่ม แสดงความกล้า แสงความกล้าจะไม่ดับลงอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้ง ความฝันอาจจะดูไกลแสนไกล แต่ถ้าเราเชื่อในหัวใจตัวเอง และกล้าที่จะเริ่มต้น โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนไป